มาทำยำแซบๆกินกันค่ะ สวัสดีกับช่องแม่เหมียวฟินแลนด์ Channel ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆอยู่ไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศหรือว่าทั่วๆโลกที่ได้รับชมคลิปนี้นะคะ มื้อนี้แม่เหมียวสิพามาทำยำกินจ้ะ เพราะว่าแม่เหมียวทำงานกะดึกมาหลายคืนนะคะ มื้อนี้ง่วงนอนคักละจ้ะ ตื่นขึ้นมาก็เลยอยากกินอีหยังเผ็ดๆแซ่บๆแก้ง่วงจ้ะ มาเบิ่งกันค่ะว่าเมนูแก้ง่วงแม่เหมียวมื้อนี้ในการทำยำมีอีหยังแน่เนาะค่ะ ตอนนี้แม่เหมียวได้เตรียมของเสร็จหมดแล้วนะคะ อันนี้วุ้นเส้นก็เพิ่งจะลวกเสร็จนะคะ แล้วก็ทางนี้ก็เป็นเห็ดหูหนูขาวก็ลวกเสร็จแล้ว ทางนี้ก็เป็นหอมมะเขือเทศแล้วก็บักนาว แล้วก็นี่เป็นข้าวโพดต้มสุกแล้วนะคะ ง่ายๆเลยจ้ะมื้อนี้ก็มีหมูสับแล้วก็ฮอทดอก แล้วก็อันนี้เป็นขึ้นฉ่ายที่ปลูกเองนะคะ แล้วก็พริกตำเสร็จเรียบร้อยในครกจ้ะ ในครัวมีหยังกะใส่แค่นั้นนะคะ คิดว่าน่าจะกินแก้ง่วงได้อยู่จ้ะ เอาค่ะแม่เหมียวจะพาเข้าสู่ขั้นตอนการยำเลยนะคะทำบ่ยากค่ะยำทำง่ายๆนะคะ แม่เหมียวพาเข้าสู่ขั้นตอนการทำเลยจ้ะ แม่เหมียวใส่พริกลงไปก่อนนิดนึงจ้ะบ่ใส่ทั้งหมดนะคะพริกบ่เก่งจ้ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาจ้ะ ใส่ซอสมะเขือเทศนะคะ ซอสมะเขือเทศนี่เพิ่มสีสันนะคะ แล้วก็เพิ่มรสชาติให้ออกความเปรี้ยวอยู่ในยำอ่ะจ้ะ แม่เหมียวใส่ซอสพริกน้ำนะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง ใส่ไปก่อนนะคะ อันใดบ่พอค่อยเติมที่หลังได้จ้ะ แล้วก็ชูรสนะคะ ไผบ่มักบ่ต้องใส่เด้อจ้ะชูรสจ้ะ หลังจากนั้นแม่เหมียวก็จะผสมน้ำยำต่างๆให้เสร็จเลยจ้ะ ผสมให้เข้ากันนะคะ จากนั้นแม่เหมียวก็จะเอาหมูสับฮอทดอกที่ร่วนไว้ลงเลยจ้ะ คนหมูสับแล้วก็น้ำยำใส่กันเลยจ้ะ นี่ค่ะ แม่เหมียวใส่วุ้นเส้นลงไปเลยจ้ะ ตอนนี้กำลังห่อนๆคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นก็แม่เหมียวใส่เห็ดหูหนูลงไป แล้วก็ใส่มะนาวจ้ะ มะนาวตามชอบเลยนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปจ้ะ อย่างที่มีใส่ลงไปจ้ะ คนให้เข้ากันเลยจ้ะ แม่เหมียวสังเกตว่ายำแม่เหมียวได้แห้งเกินไปนะคะ เนื่องจากว่าใส่วุ้นเส้น แม่เหมียวได้ต้มน้ำร้อนแล้วก็ละลายซอสมะเขือเทศซอสพริกนะคะ ลงมาเพิ่มจ้ะ เพื่อที่จะเพิ่ม ในน้ำยำนะคะ จากนั้นแม่เหมียวเติมมะนาวอีกค่ะ แล้วก็เติมน้ำปลาอีกนะคะ คนส่วนผสมเข้ากันเลย ยำแม่เหมียวเริ่ม น่ากินขึ้นมาแล้วจ้ะ เดี๋ยวขอซุ่มก่อนนะคะ แซ่บเลยจ้ะ ตอนนี้ยำแม่เหมียวเสร็จแล้วจ้า ได้รสชาติที่ชอบแล้วนะคะ เครื่องปรุงทุกอย่างหรือว่าขั้นตอนที่แม่เหมียวทำนี่สามารถใส่หยังก้อนก็ได้นะคะบ่จำเป็นต้องว่าใส่หยังก้อนหน้าหลังนะคะ เอาตามสะดวกเลยค่ะ แม่เหมียวจะโรยด้วยถั่ว ถั่วนี่คั่วเองนะคะ แล้วก็โรยไปด้วย ขึ้นฉ่ายนะคะ แม่เหมียวจะกินกับพริกหวานนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ยำวุ้นเส้นหรือว่ายำ เอ่อ รวมมิตรตามที่มีของในตู้ของแม่เหมียวจ้ะ นี่ค่ะ เมนูแก้ง่วงของแม่เหมียวในมื้อนี้นะคะ ไปค่ะ ไปกินยำนำกันนำแม่เหมียวจ้ะ สิได้หายง่วง ซื่นๆจักหน่อยจ้ะ เบิ่งเนี่ยค่ะ แต่คลิปนี้แม่เหมียวก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เหมียวในเด้อจ้ะ แม่เหมียวฟินแลนด์ Channel สวัสดีค่ะ ไปซดยำแก้ง่วงนำกันนำแม่เหมียวจ้า